ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ ถ้ามีเวลายังไงก็ฝากติดตามกันหน่อยนะ คลิปนี้แค่สี่ สี่นาทีกว่าๆเองนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงเนี่ย รูปทุกรูปนะ อันนี้เป็นคลิปประมวลผลแบบประมวลภาพสั้นๆนะครับ ใช้เวลาไม่นาน และทุกภาพเนี่ยเป็นสถานที่จริงนะ เป็นของจริงๆเลยนะครับ แปลงนี้ผมเกริ่นก่อน รวมแล้วเนี่ยมันเกือบหกไร่อะนะ มันห้าไร่กว่าๆนะครับ มีสองโฉนดนะ อีกโฉนดหนึ่งห้าไร่ต้นๆ อีกโฉนดหนึ่งก็สักสามสิบกว่าตารางวา รวมแล้วห้าไร่กว่าๆเกือบหกไร่เหมือนกันนะครับ บอกข้อพิเศษมันก่อน แปลงเนี้ยติดสาธารณะสี่ด้านเลยนะ เออ ด้านหน้าเนี่ยติดลาดยาง อ่า ติดลาดยางเนี่ยประมาณสักสองร้อยกว่าเมตรเกือบสามร้อยเมตร ด้านข้างเนี่ยอีกข้างหนึ่งติดคอนกรีตนะครับ อีกข้างหนึ่งติดถนนดิน ส่วนข้างหลังนี่ติดลำห้วย เอาง่ายๆเลย สาธารณะสี่ด้าน แปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อู่ทองสุพรรณบุรีนี่ก็ห่างจากกรุงเทพประมาณสักหนึ่งร้อยสิบกิโล ขับรถประมาณสักไม่ถึงสองชั่วโมงก็ถึงนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เมตรประมาณนี้ การันตีได้เลยว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนนะ อยู่ในชุมชนมีบ้านคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เนี่ยหมดเนี่ย เมื่อก่อนก็ขาย สองจุดเก้า ล้าน ตอนนี้เจ้าของลดราคาเหลือ สองจุดหกเก้า สองจุดหกเก้า ได้วิวอย่างนี้ ได้ติดถนนลาดยางอย่างนี้นะครับ ได้ติดชุมชน น้ำพร้อม ไฟพร้อม ต่ำกว่าถนนนะนะ ที่เราเนี่ยประมาณหัวเข่าอ่ะ หัวเข่าก็ประมาณสัก ห้าสิบ เซน ห้าสิบ เซนอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะครับ ผมมองว่ามาแบ่งขายยังได้เลยนะครับ แบ่งเป็นล็อกล็อกย่อยๆๆๆหรือถ้าใครไม่แบ่งขายไม่ทำธุรกิจ มีลูกหลานหลายคน แบ่งได้เลยครับ คนละไร่ละไร่ละไร่ เพราะมันติดถนนยาวอ่ะ เกือบสองร้อยกว่าเมตรจะจำไม่ผิดนะ เกือบสามร้อยเหมือนกันนะ ติดลาดยางอ่ะนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญเลยเนี่ย วิวหุบเขามันเยอะ ท่านดูรูปไปเรื่อยๆนะ มันจะมีแต่ภูเขา มีแต่เหมือนกับต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับสำหรับแปลงนี้นะ ปัจจุบันเขาปลูกข้าวโพดอยู่นะครับ ปลูกข้าวโพดอยู่ เดี๋ยวถ้าเก็บเกี่ยวแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรละ ก็ลองดูถ้าเกิดท่านใดสนใจแล้วก็อยากชมคลิปเต็มๆอ่ะ ผมไปรีวิวแบบเต็มๆมาเลยอ่ะนะ แอดไลน์ผมแล้วกันนะ พิมพ์เครื่องหมาย at sign ก่อน ไลน์ผมอ่ะ พิมพ์เครื่องหมาย at sign แล้วก็ บี โอ วาย เลขแปด at sign บี โอ วาย เลขแปด หรือจะโทรหาผมก็ได้อะนะ เบอร์ผมก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า อ่า ลองมาดูสิ ไปขอเอาคลิปเต็มชมชมอ่าไปชมดูที่มันเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมมันสวยไหมอ่า แล้วก็มันมันเหมาะกับที่ท่านจะเสียเงินสองล้านกว่าบาทเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า ผมว่ามันก็ไม่ได้ถูกมันก็ไม่ได้แพงนะ ผมไม่ได้เชียร์ขายแปลงนี้นะ ผมบอกแล้วมันก็ไม่ได้ถูกนะ แล้วมันก็ไม่ได้แพง แต่มันมีข้อดีไง แล้วมันก็มีข้อเสีย ข้อดีแปลงนี้คือมันติดถนนสีสาธารณะสี่ด้าน พูดไปแล้วนะ แล้วก็ติดถนนลาดยางแบบยาวๆ แล้วก็รถวิ่งเยอะนะครับ น้ำมีไฟมีอยู่กลางชุมชน แต่ข้อเสียเนี่ยที่ผมมองเนี่ย ถ้าเปรียบกับที่ข้างๆอะนะ ข้างๆก็ถมแล้วอะ เออเขาถมกันแล้ว มันก็เลยดูของเรามันเตี้ยไปเลยอะทั้งที่มันเป็นที่แบบเดิมๆอะนะครับ มันก็อยู่มันต้องท่านต้องมาชมอะนะว่าเออมันจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ แต่มันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ไม่ได้แบบโอ้ต่ำมาก หัวเข่าอะประมาณนั้นอะหัวเข่าหรือเลยมานิดนึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนประมาณนี้ แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใช่ข้อเสียหรือเปล่าอะนะ คนไม่เคยมาไปไหนมาไหนเนี่ยก็มักจะว่าไกลเสมออะครั้งแรกอะเนาะมาแปลงนี้อาจจะมองว่าโอ้ทำไมมันไกลจัง เพราะว่ามันไม่ใช่ได้มาสี่เลนอะมันมาสองเลนผ่านหุบเขาอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าคนใจเย็นๆขับมาก็ชมวิวไปเรื่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวก็ถึงครับ ไม่ไกลมาก แปลงเนี้ยนะบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้อะท่าน search ดูแล้วกันนะ เอ่อ เขาเรียกว่า เอาเอาไงดีมาเจอใกล้ๆเลยแล้วกันเอ่อ มาเจอที่ อบตหนองประดู่ก็ได้แต่มันอยู่เขตเลาขวัญนะแต่ที่เราเนี่ยสุพรรณนะแต่มันติดกันอบตหนองประดู่ก็ได้มันไม่ไกลมากนะครับหรืออีกอันนึงเลยใกล้หน่อยก็ได้ใกล้นิดนึงเขากำแพงวัดเขากำแพง วัดเขากำแพงเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทองสุพรรณน่ะแล้วแต่ท่านจะ search ตรงไหนก็ได้มันไม่ต่างกันมากก็ลองดูนะครับเป็นทางเลือกนะครับว่า อาจจะเป็นประโยชน์ในการเลือกของท่านนะครับบางคนกำลังหาที่ปลูกบ้านบางลงบางคนจะหาที่ทำการเกษตรนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยยืนในที่เราเนี่ยเห็นอย่างนี้เลยเนี่ยฮะยืนในที่เราอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งติดคอนกรีตก็จะเป็นบ่อน้ำเป็นศาลาที่ท่านเห็นตอนแรกอ่ะส่วนมาฝั่งนี้ก็จะเห็นวิว เทือกเขาหุบเขา อ่ะลองดูนะครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็นำตัวเปรียบมาให้ท่านดูแค่นี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับโชคดีมีชัยสุขกายสบายใจและกันคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับขอเป็นทางเลือกให้กับท่านนะครับไม่ต้องรีบเลือก เลือกใจเย็นๆนะครับเลือกไปเรื่อยๆซื้อที่ไม่ใช่บาทสองบาท อ่ะโอเคขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขไปแล้วนะจากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับสวัสดีครับ